สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมจะมาเปิด ไอ กระปุกนะครับ ตอนนี้หนอนมันขาตายแล้วนะครับ หนอนขาตายนะครับ ผมจะมาให้ดูหนอนขาตาย ว่าหนอนขาตายมันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้สองตัวนี้มันชิงเข้าโพรงก่อนนะครับ นี่นะครับหนอนขาตายนะครับ เดี๋ยวผม เอาออกมาให้ดูนะครับ หนอนขาตายเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ตูดนี่นะครับ ขาตายคือมันมันจะดิ้นแต่ตัวนะครับ ตรงเท้ามันจะไม่ดิ้นแล้วนะครับ นี่คือหนอนขาตาย แล้วก็ ตูดนะครับ ตรงนี้นะครับจะเหี่ยวนะครับ ตัวนี้เป็น พ่อ กระเทยนะครับ ชื่อชื่อชื่อของพ่อมันนะครับ ชื่อกระเทยเท่านะครับ แล้วก็แม่มันเป็นแม่ของ รุ่นพี่นะครับ ที่ เอามาให้ ผสมนะครับ นี่นะครับหนอนขาตาย เดี๋ยวรออีกประมาณ สี่ห้า วันนะครับ แล้วก็เรามาลุ้นกันว่า ตัวนี้ ตอนขาตายนี่น้ำหนักอยู่ที่สิบเจ็ดกรัมนะครับ สิบเจ็ดกรัม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะออกมาทรงไหนนะครับผม ครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่มาให้ดูหนอนขาตายเฉยๆครับว่าหนอนขาตายเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ อ๋อ อีกถังหนึ่ง โอเคครับผม มันมีสองถังนะครับ ไอ้สองสอง สองกระปุกนะครับ นี่ก็ เอานี้ก่อน เอาลงไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราทำโพรงเทียมให้เขานะครับ นี่อันนี้ผมจะไม่เอาออกมาแล้วนะครับผม เหมือนกันนะครับ ตูด เหี่ยวนะครับ เดี๋ยวรอตอน ผมเปิดโพรงอีกทีนะครับ เพราะว่าชุดนี้ผมจะเปลี่ยนอาหาร รอบสุดท้ายนะครับ แล้วก็ไปเจอมันพอดีนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณครับ